สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หลายคนไม่เคยรู้ อุ้มเผยเหตุผลที่ได้ขึ้นเวที Silly Fools อุ้มโพสต์ร่ายยาวเรื่องในอดีต เรียกว่าเป็นอดีตนางเอกสาวสวยที่ได้ผันตัวเองออกไปจากวงการบันเทิงสำหรับสาวอุ้มศิริยากร ที่ปัจจุบันเธอได้ย้ายครอบครัวไปอยู่ต่างประเทศอย่างถาวร แต่สาวอุ้มก็ยังคงออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของตัวเองผ่านทางอินสตาแกรมให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันอยู่บ้าง ล่าสุดอุ้มได้ย้อนวันวานเล่าถึงสาเหตุที่เธอได้ขึ้นไปร้องเพลง อยู่บนคอนเสิร์ตกับวงดังอย่าง Silly Fools ในยุคนั้น พร้อมทั้งเผยว่า อยู่ดีๆวันนี้ก็นึกถึงวันที่ไปร้องเพลงกับ Silly Fools ในงาน Fat Light V3 ขึ้นมา ไม่นึกว่าคลิปเพลงนี้มันจะวนเวียนอยู่ใน YouTube เสมอ แม้จะผ่านมา 20 ปีแล้ว ชอบมีคนถามว่าทำไมอุ้มไปร้องเพลงอยู่บนเวที Silly Fools ได้ แล้วก็มีคนเข้ามาตอบกันไปต่างๆนานา วันนี้เลยจะมาเล่าเรื่องจริงให้ฟังค่ะ เรื่องจริงมันมีอยู่ว่า อุ้มนี่เป็นแฟนเพลงของ Silly Fools มาแต่ไหนแต่ไร ฟังหนักมากทุกอัลบั้ม ร้องตามได้ทุกเพลง คือเป็นวงในดวงใจ เพราะอุ้มว่านี่คือวงร็อกที่ดีที่สุดเท่าที่สยามประเทศของเราเคยมี ไม่เชื่อกลับไปไล่ฟังให้หมดทุกเพลง ตั้งแต่อัลบั้มที่ออกกับเบเกอรี่ ทีนี้อยู่มาวันหนึ่งตอนทำรายการบ้านอุ้ม สมัยยังอยู่เนชั่นทีวีนู่น ก็เลยไปชวนทั้งวงมาสัมภาษณ์ ตอนนั้นทุกคนก็แปลกใจว่า น้องหน้ามนที่ทำไมรู้จักเพลงพวกฉันเยอะขนาดนี้ มีร้องเพลงเล่นกันด้วยความสนุกสนานมาก หลังจากนั้นไม่นาน โตก็โทรมาถามว่ากำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่กับ Fat Radio อยากมาขึ้นเวทีร้องเพลงด้วยกันไหม แล้วอยากร้องเพลงอะไร อุ้มนี่ก็ไม่เคยร้องเพลงขึ้นเวทีคอนเสิร์ตอะไรกับใครเขาหรอก แต่ก็ตอบไปว่าเอาเลย ขอร้องวัดใจได้ป่ะ กล้าเนอะ โตตอบมาว่า อย่าเลย มันเร็วไป เอาไหนว่าจะไม่หลอกกันดีกว่าไหม โอ้โห ดิฉันเนี่ยจะร้องได้ เร้งเสียงมันมหากาฬมาก คิดไปคิดมาก็เลยนึกได้ว่าชอบเพียงรักมากๆเลยนี่นา ก็เลยตกลงเป็นเพียงรักราวๆ2 อาทิตย์ก่อนถึงคอนเสิร์ต ก็ไปซ้อมที่ห้องซ้อมกับวง หูวิ่งกลับบ้านทุกวัน จำได้ว่า ตอนซ้อมใหญ่ก่อนงาน1 วัน พี่จ๋อง พี่เด็ดยังคงคิดอยู่เลยว่ามันจะรอดไหมวะ เจอโตแถวคอนโค้ดของอินดองหัวหมาก โตก็ยังคอยเช็คอินว่าโอเคอยู่ไหม แต่พอขึ้นร้องจริง ได้อยู่ต่อหน้าคนดู พลังมันมาจากไหนไม่รู้ ความรักที่กำลังพังพินาศอยู่ในตอนนั้น มันยิ่งส่งแรงให้อินกับเพลงมาก โตมาบอกทีหลังว่าแม่ไอบอกยูเหมือนเอลเลยนับเป็นประสบการณ์ที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตครั้งหนึ่งเลยก็ว่าได้ ขอบคุณ Silly Fools อีกครั้งนะจ๊ะอ้อเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องมิตรภาพที่งอกเงยหลังจากนั้นในโพสต์ต่อไปนะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคบข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ